สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทาง เลขบนอาจารย์คนบ้านเองค่ะงวดว่าหันอาจารย์คนบ้านเองลักลอยหลุดเด้อค่ะท่านผู้ชมลักลอยหลุดที่น้ำเชียเทียบ ชนให้ เอฟ ซี เบิ่งค่ะเหลือสามกับสี่ค่ะ หลุดค่ะท่านผู้ชม ลักลอย แล่นไปลักสิบค่ะ เอา ตามต่อตามกันไหมเนาะค่ะท่านผู้ชม เลข อาจารย์คนบ้านเอง ส่วนเลขดับ เอ่อดับคูงวดแรกที่ น้ำเชี่ยนำเสนอ เข่าเด้อค่ะเอาอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะ มาตัดแล้วก็มาสรุป เลขดับถ้า เอฟ ซี มักของ อ่าแม่เลขล็อก เดี๋ยวน้ำเชี่ยจะเฮ็ดคือเก่า เอฟ ซี เพิ่นขอมาค่ะในไลน์และในใต้คอมเมนต์ค่ะ เดี๋ยวจะเฮ็ดการบ้าน แล้วก็ให้ เอฟ ซี นี่ วิเคราะห์ พิจารณาไปนำกันใต้คอมเมนต์เด้อค่ะได้เลขดับมาก็จะมาตัด เลขที่เพิ่น เข้าต่อเนื่องเนาะค่ะท่านผู้ชม ต่อไปเฮาก็บ่รู้ว่าเลขสิเข้าหรือสิหลุดค่ะเฮ็ดเป็นเพียงแนวทาง เฮ็ดให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็น ผู้มักก็จังค่อยตามผู้บ่มักก็ จังค่อยตามสำนักใหม่เนาะค่ะแต่ละท่านแต่ละอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ด สุดความสามารถค่ะท่านผู้ชมบรรยากาศเย็นบ่ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้น้ำเชี่ยก็จะไปปล่อยแนวทางวันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า น้ำเชี่ยก็พาแม่ใหญ่ไปหาหมอค่ะปวดหลังหลายค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ก็เลยนัดกับอาจารย์ยามมื้อคืน วันที่ยี่สิบหกสิไปปล่อยวันที่ ยี่สิบเจ็ดค่ะท่านผู้ชมเอาขอบคุณแนวทางอาจารย์เด้อค่ะไปรับชมรับฟังอาจารย์คนบ้านเองกันเลยเด้อค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับนักเชียร์ก็มาเชียร์
<laughs> อาจารย์ กลัวจะกลัวจะเจอกัน
อืม ใช่
<laughs> โอ้หัวตะมาหอดเฮียนดิอาจารย์
บอกอ๋อ
ค่ะหอดเฮียน
ยาย ยายยายเศร้ายังยายอ่ะ
อันไปพาเข้ามา สองข้างเนาะอาจารย์กะกะสิปีแล้วเนาะบัดนี้
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นปวดหลังหลายอาจารย์
อืม เอาหายหายไวๆเด้อหนาวพร้อมเนาะยังว่าเลยเนาะ
จ้า ปวดหลังเพิ่นก็ว่าเป็นน้ำพาบอกหลังจังสิบ่เพิ่นก็ว่าจังซี่แม่อาจารย์
แม่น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 เพราะว่ามันอากาศหนาวอากาศเย็นมันเกี่ยวด้วย
ค่ะ ปวดแห้งมื้อนี้ก็ โอ้ไปหลายจุดแล่นเอกสารอาจารย์หัววุ่นวายเลย
อื มแม่นแม่นแม่นกินของกินของสมของดองของมันอย่างก็บ่ได้ด้วยเนี่ย
ค่ะ แม่นอยู่อาจารย์ขอคล่ำแนวกินเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น
ค่ะ
เอาเอาหวย
หนาวบ่อาจารย์
หนาวหนาว
เย็นเนาะอาจารย์เนาะ
มึง อืมเย็นเย็นหนาว
ค่ะ
บ่ได้อาบน้ำแบบนี้
โอ้
หนาว
ย บอกกับคนบ่อาบน้ำเด้อค่ะท่านผู้ชม
เอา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 เลขวิ่งก่อนเนาะ
ค่ะ บนเนาะอาจารย์
เออบนบนบน
ค่ะบน
เล่นเล่น เล่นแปดก็เล่นสาม
แปดกับสามค่ะ
อืม
ประกบคู่
เอาแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
แปดหก
แปดหก
สามนี่แหละสองตัวเล่นเลขเล่นสามสามหกสามแปด
สามหกและสามแปด
อือฮึ
ค่ะ
หลักร้อย
หลักร้อยเอาให้อยู่เด้อพออาจารย์นายสิ <laughs> พออาจารย์นายสิว่าให้เด้ออาจารย์ <laughs> หลักร้อย
หลักร้อย หลักร้อยมันมีสามมันมีสามตัวน้ำเชื่อมีสาม
ค่ะ ตัวใด เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ อันอาจารย์ยังใส่สูตรดับหลักร้อยบ่
แมนแมน
เอาเอาดับก่อนค่ะอาจารย์
ดับบ่
ค่ะ
ศูนย์
ศูนย์
หนึ่ง
หนึ่ง
เจ็ด
เจ็ด
เก้า
เก้า
ห้า
ห้าค่ะท่านผู้ชม
อืม
ศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้าห้าเพิ่นเพิ่นเข้ามาสองสามงวดต่อกันเด้อค่ะ
ใช่ อืม
ดับหลักร้อยบาดนี้งวดล่าสุดนี่น้ำเชี่ยก็พอจ้านายเอาไป
<laughs>
บ่เข้าค่ะท่านผู้ชมได้สามกับสี่จังได้ดันไปหลักสิบเนาะอาจารย์
อ่า
ค่ะเอาไหมค่ะ
บัดนี้อ่าเอาหลักร้อยเนาะ
ค่ะ
หลักร้อยมีสอง
สอง
มีแปด
แปด
แค่นี้แหละ
ค่ะสองตัวค่ะประกบคู่นะอาจารย์สามตัว
แปดแปดเจ็ด
แปดแปดเจ็ด
กับแปดสามหก
แปดสามหก
ครับ
พ่อบอกอาจารย์
พอเน้นเน้นแปดแปดเจ็ด
เน้นแปดแปดเจ็ด
ครับ
ถ้าสองตัวล่ะอาจารย์
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
ครับผม
ค่ะ
อ่าเลขดับเอาอยู่เด้อ
ไม่น่าลงทุนเด้อบ่านี้ค่ะท่านผู้ชมเลขไม่น่าลงทุนบนไปกับ
สิบชุดนะ
ลงทุน
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ไปกลับนะครับสี่เจ็ดเก้าหก
สี่เจ็ดเจ็ดสี่ไปกลับเด้อค่ะท่านผู้ชมเก้าหก
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
สองศูนย์
สองศูนย์
แปดสี่
แปดสี่
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
หกสอง
หกสอง
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
สี่ห้า
สี่ห้า
ครบแล้วครับ
ทั้งหมดมีทอเก้าบ่คะอาจารย์
เท่าเก่าเท่าเก่าครับงวดที่แล้วก็เอาอยู่ระดับบนนะ
ค่ะ แม่นค่ะสิบคู่ไปกลับเด้อค่ะท่านผู้ชมสิบคู่ไปกลับงวดนี้ถ้าเขาเป็นงวดที่สองแต่ว่าน้ำเชี่ยก็จะบ่บ่บ่เก็บเอ่อ
บ่บ่ต้องเก็บกระดานน้ำเชื่อปีใหม่เดี๋ยวที่สอนสูตรสูตรอันนี้ให้ใหม่
แม่นค่ะน้ำเชี่ยสิบ่เก็บสถิติอันอันนี้สิเว้าเอ่อสู่ เอฟ ซี ฟังเอ่อมันสิสิ้นปีแล้วเนาะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
ค่ะอ่าเลขดับลางอาจารย์นี่น้ำเชี่ยรู้ว่ามันเข้าทุกงวดค่ะท่านผู้ชม
อืม
ค่ะแล้วก็เลขดับบนนี่อาจารย์ลงให้งวดว่าหันผ่านเด้อค่ะท่านผู้ชมเอาอยู่นี่งวดที่สองเนาะอาจารย์
ลัก ลักลักร้อยอ่ะน้ำเชื้อ
ค่ะ
ถ้าถ้าชนเด่นก็เอาเด่นเด้อลักร้อย
ค่ะเดี๋ยวน้ำเสียจะไปเอ่อเหตุการณ์บ้านก่อนอาจารย์
อือฮึ
ค่ะเอา
เอ่อเอาเอาเอาลักร้อยเพิ่มอีกสามตัวนึงมันชนกันสี่ชุดสี่สูตรตัวนี้สาม
สองแปดสามเนาะอาจารย์
น้ำเชื่อ ใช่ใช่
ค่ะสองแปดสาม
ใช่ใช่
เอากินข้าวกับหยังอาจารย์
โอ้ยังไม่ได้ยังไม่ได้กินเลยรอน้ำเชื้อนี่ไอ้ตัวหาน้ำเชื้ออยู่อ่ะ
โอ้ตำบักหุ่งว่าอาจารย์ยามหนาว
ว้ายแม่นแนวอยู่แล้วนะนะ
เนาะอาจารย์เนาะ
แมนให้ยายหายไวๆเด้อน้ำเชื้อเด้อ
ขอบคุณหลายๆอาจารย์
เออ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้ำเชื้อก็มาเชียร์ครับครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆอาจารย์สวัสดีค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมอาจารย์คนบ้านเองเนาะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้เลขบนเอาอยู่ที่เท่า
แม่นเลขดับบน เกือบแล้ว
<laughs> อาจารย์
ครับงวดที่แล้วได้ครับผมนี่
อันนี้เลขล่างเนาะ
ดับบนดับล่างเอาอยู่ครับ
ให้ เอฟ ซี เบิ่งคันคันเลขเกิดเพิ่นบ่เข้าเฮาก็มีแนวเบิ่งเลขดับจังซี่แหม
ครับ
ค่ะเลขบ่น่าลงทุนเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นไปกลับนี่นี่ค่ะเพิ่นไปกลับพ่อได้ให้ เอฟ ซี อ่าโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งจังซี่เนาะ
ครับ
ได้เลขบนมางวดแรกของอาจารย์คนบ้านเองเพิ่นก็เข้าค่ะท่านผู้ชมเอาอยู่ค่ะเดี๋ยวงวดว่าหันนี่เพิ่นอาจจะบ่สนใจปานใดดอก เอฟซี
แม่นเพิ่นสิลองเบิ่งอยู่
เนาะ เป็นงวดแรก
ลองเบิ่งก่อน
ค่ะนี่คือกันค่ะแต่ว่าอันนี้นี่การันตี
แม่น
ค่ะก็มาเชียร์เพิ่นเฮ็ดเป็นค่ะอันนี้อาจารย์ว่าปีใหม่สิสอนให้ก็มาเชียร์
ครับ
ค่ะเอามาค่ะท่านผู้ชมมาดูล่างปล่อยไปแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมปล่อยไปแล้วค่ะข้ามโค้ง
โอ้ อันเลขสองตัวเพิ่นให้คู่เดียวเลยเนาะที่ตัวเน้นไหมสามสอง
สามสองเนาะ
แม่น
อืม เอา มาดูบน
ครับ อันนี้มา เลขบนนะครับผมบัดนี้ วิ่งบนแปดกับสามครับ สองตัวบน แปดเจ็ดสามหก แปดหก สามแปดครับ เน้นคู่เดียวครับผมแปดเจ็ดหลักร้อยที่เพิ่นดึงมากคือสองแปดสามนะครับผม
ค่ะ
สองแปดสาม สามตัวบน แปดแปดเจ็ด แปดสามหกครับผม
ค่ะ
เน้นแปดแปดเจ็ดเลขเบิ้ลหน้า ดับหลักร้อยครับพี่น้องเนาะดับหลักร้อย ศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้าห้าครับศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้าห้า
นี่ค่ะท่านผู้ชม เท่ากับว่าหลักร้อยแต่ว่าเพิ่นหลุดดีว่าหั่น
แม่น
พอจะได้ว่าอุ้ยอาจารย์
<laughs>
<laughs> มีการแซวไว้กันอีกค่ะเอาว่าเป็นหยังเนาะค่ะท่านผู้ชม เอ่อ เหลือหลักร้อย บ่หลุดซ้ำดอกมั้งเนาะเฒ่า
ครับ
สองสามนี่เด้อค่ะตัวนี้หน่อยน้ำเสียเขียนสองสามสี่ หกแปดค่ะ นี่งวดว่าหันนี่เฮาเฮ็ดแปดสำนักเนาะเฒ่า
ครับ
เฮาประสบความสำเร็จเนาะ
แม่น
นี่ค่ะเดี๋ยวน้ำเสียจะเฮ็ดอีก เอฟ ซี เพิ่นถ่ายอยู่ บาดนี้มาเอาหลักร้อยนำอาจารย์คนบ้านเอง มันไปหลักสิบ
ครับ
ได้สามกับสี่ เอาใหม่ค่ะท่านผู้ชม เอาใหม่ใกล้ๆมือน้ำเสียจะไล่แล้วก็เอาอาจารย์ท่านเก่านี่ล่ะเท่ากับมาสรุปให้ เอฟ ซี ไปพร้อมกันไหม
ครับ
เพิ่นสิลืม คือจังเลขมีที่มาเห็นบ่เฒ่าแคปไว้ก็ลืมเห็นบ่
แม่น สามเจ็ดตรงๆ โอ้ยหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่ห้า
ค่ะ
เนี่ยครับผมบัดนี้ โอ้หลายหลายคูแล้วครับผมบัดนี้
ค่ะ
เพราะว่าเห็นให้ชัดๆตัวใหญ่เลยบัดนี้เลขไม่น่าลงทุนบนไปกลับครับพี่น้องเนาะ ไปกลับ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ เก้าหกหกเก้าหนึ่งแปดแปดหนึ่ง สองศูนย์ศูนย์สอง แปดสี่สี่แปด หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หกสองสองหก เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหนึ่งสามสามหนึ่งสี่ห้าห้าสี่ ไม่น่าลงทุนบนไปกลับ
ไปกลับเด้อค่ะท่านผู้ชมบนค่ะ งวดว่าหันได้เจ็ดเอ้ยแปดเนาะเฒ่า
ครับ
งวดนี้ได้สิบ สิบคู่
ครับผม
ค่ะเอา สรุปบน
เนี่ยครับผม
เดี๋ยวนอนล่างอาจารย์มัน สรุปล่าง
สรุปบนสรุปล่าง
ค่ะ งวดว่าหันเลขเกิดอาจารย์รุดเด้อค่ะท่านผู้ชม ไปเขาไปเอาอยู่ก็คือเลขดับ
แม่น
ล่าง ดับบน
ครับ
นี่ค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชม เลขบนอาจารย์คนบ้านเองค่ะ อาจารย์คนบ้านเอง เลขดับบนดับสิบคู่ไปกลับเด้อค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่สองที่นำเสนอค่ะ งวดแรกผ่านเด้อค่ะ เอาอยู่ค่ะ งวดแรกผ่านเอาอยู่ค่ะ ส่วนเลขเกิดเนี่ยอาจารย์เนี่ย เอ่อ น่าจะพลาดว่าสองงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม คือว่าเนาะเลขมีเขามีหลุดเป็นช่วง ดวงจังหวะของอาจารย์ แต่ละท่านค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์คนบ้านเองพอกันคลิปหนาอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะ
ครับผม
ขายครีมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะถ้า เอฟ ซี สนใจก็ให้ทักไลน์มา เบอร์ที่ขายครีมเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ที่เก่ามาเชียร์สิบอกนี่ค่ะ
ครับผม โดยตรงเลยได้อครับพี่น้องครับเฉพาะพี่น้องที่ที่สนใจครีมสบู่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์หกสอง สี่เก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งหก ครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกเบอร์หนึ่ง เอฟ ซี ว่าใส่บ่
อีกเบอร์ก็ใส่ได้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นอ่าอยู่ในเบอร์เก่าไลน์เก่าก็ยังใส่คือเก่าได้อครับผมครับ
ค่ะ
ขอให้เลือกไลน์ใดได้หนึ่งครับผม
ค่ะ ก็สิไปเอาเบอร์ใหม่มานี่ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นสั่งของเพิ่นว่าเพิ่นเข้าไลน์เก่าบ่ได้ค่ะ
แม่น
ไลน์เก่าก็คือเบอร์
ศูนย์เก้าแปด สี่เจ็ดสี่ ศูนย์หกแปดสาม ครับผม
ค่ะ
ครับ
ใส่ปกติ แต่ว่าน้ำเชี่ยก็อยากให้ตาเซียน กับ เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งแนวทางให้ไปเบอร์ที่ลงท้าย
ศูนย์หกแปดสาม เมื่อกี้นี่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
คันลงท้ายหนึ่งหกเป็น เบอร์สั่งครีมเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับของน้ำเชี่ยเพิ่นอ่าก็สิจำได้อยู่
แม่น
ลงท้าย
อ่ะ
เอ่อ
ศูนย์หกแปดสาม
ค่ะศูนย์หกแปดสามค่ะใส่เหมือนเดิมค่ะ
ครับ แม่น
บ่เปลี่ยนเด้อค่ะท่านผู้ชม ใส่เหมือนเดิมค่ะ เอามาเข้าเรื่องครีมเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอ่อก็จะมีสบู่เซรั่ม แล้วก็ครีมขมิ้นเด้อค่ะ
ครับ
แล้วก็ครีมทาผิวค่ะท่านผู้ชม
แม่น
นี่ค่ะครีมทาผิว ครีมทาผิวแล้วก็ เอ่อแป้งตลับเนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับค่ะโต๊ะมันหน่อยไปค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แป้งตลับกันแดดค่ะใส่ดีแล้วค่ะแป้งตลับค่ะท่านผู้ชม ค่ะแต่ว่าสามอย่างนี่ ยอดฮิต
แม่นยอดฮิตเลยเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ
เอฟ ซี ว่าใส่ดีค่ะท่านผู้ชม
แม่น
สบู่นี่ซอยให้ หน้าสอหน้าใสค่ะ
ครับ
ฝ้ากระจางเด้อค่ะท่านผู้ชม เซรั่มนี่เฮ็ดให้หน้าเฮาบ่แห้งบ่เหี่ยวให้หน้าเต่งตึงเนาะ
แม่น
หน้านุ่มค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอ่อ เบิ่งจาก เอฟ ซี สั่งเด้อค่ะ เพิ่นสิขาดตัวนี้บ่ได้เลยค่ะท่านผู้ชมนี่เซรั่ม
แม่น
ค่ะ ต่อมา อ่าครีมขมิ้นนะคะท่านผู้ชมครีมขมิ้นทาเฉพาะยามกลางคืนเนาะ
แม่น
ค่ะใช้ดี เนื้อนี่นุ่มเด้อค่ะท่านผู้ชมเนื้อนุ่มค่ะ นุ่มหมดสองตัวนี้เนาะเถาะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะ
ครับ
เนื้อนุ่ม
เอาลองเอาไปใส่เบิ่งเด้อครับพี่น้องจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ใบหน้าเด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จั่งเก่ามาเชียร์ใส่ เอฟ ซี ก็เห็นเด้อค่ะเพราะว่า
แม่น
หน้าสองคนนี่ หมองคล้ำค่ะท่านผู้ชมค่ะหน้าบ่สอบ่ใสน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ค่ะ
ครับ
เก่ามาเชียร์เพิ่นหน้าคล้ำ หน้าบ่ใสเนาะเฒ่า
แม่นหน้าค่ำหน้าบ่เกลี้ยงเป็นอ่า
ค่ะ
ค่ำๆแล้วครับพี่น้องเนาะ
ดีอย่างหนึ่งเก่ามาเชียร์เพิ่นบ่เป็นฝ้า
ครับ
ถามว่าผู้ชายสิเป็นฝ้าได้จั่งใดผู้ชายเป็นฝ้าเด้อค่ะน้ำเชียร์เห็นเนาะเฒ่า
แม่น แม่น
ค่ะ น้ำเชียร์เดะบัดนี้น้ำเชียร์หน้าหมองคล้ำแล้วก็หน้าเป็นกระหน้าเป็นฝ้าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ หน้าเป็นกระกับเป็นฝ้านี่หลายปีคักเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ
อยู่กับน้ำเชี่ยเป็นยี่สิบปีแล้วครับผม
แม่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เปลี่ยนครีมนี่
แม่น
<laughs> ว่าแม่นเว้าเล่นค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวใดดีน้ำเชียก็จะทดลองถ้าแสบถ้าแพ้ถ้าคันน้ำเชียจะหยุดใช้คือจั่งของน้ำเชียนี่ถ้า เอฟ ซี เพิ่นแพ้เพิ่นแสบเพิ่นคันให้หยุดใช้ทันทีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เอาไปทดลองเบิ่งก่อนค่ะ เอ่อ เที่ยหน้ามันสอมันใสคือน้ำเชียกับเก่ามาเชีย
แม่น
ถามว่ากะฝ้าน้ำเชียยังมีบ่มีค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียเชื่อว่าแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นลองครีมมาหลายโต
ครับ
กะฝ้าบ่ออก แต่ว่าเฮ็ดให้เฮาจาง
แม่น
แล้วที่สำคัญน้ำเชียก็ดีใจอีกอย่างหนึ่งว่า หน้ามันใสขึ้นแหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หน้าใสขึ้นหม้องนี้สิบ่มีฝ้าเลยนี่ นี่
แม่น
นี่ค่ะท่านผู้ชมมันก็ใส่ สิครึ่งปีแล้วค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเราก็ต้องใช้เวลาเนาะ
แม่น
ค่ะ หน้ามันสอมันใสมันมันแบบว่า
มันเปลี่ยนแปลงอีหลีเดะ
เฒ่าปกติเราใช้
ครับ
สองสามเดือนอุ้ยคือดีแท้
แม่น
ใช้ไปบัดนี้
ไปกลับมาหม้องเก่าอีกครับผมแต่ว่าครีมที่ว่าในชุดนี้ครับพี่น้องเนาะ
แหล ค่ะ ค่ะ
ใช้ดีแบบว่าบ่ได้เปลี่ยนครีมเลยครับผมสบู่มื้อนี้
ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
นี่ค่ะแป้งตลับก็ใส่ดีค่ะท่านผู้ชม
แม่น
อันนี้เป็น ยอดฮิตไปแล้วค่ะ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ